คันนี้นะฮะครบรอบหนึ่งร้อยปีก็กองกล่องนะฮะคันนี้มีมาให้ครบนะใช้ขี่เที่ยวขี่เดินทางได้แต่รุ่นนี้นะวัยรุ่นอเมริกาก็ชอบขับสไตล์แล้ว สวัสดีครับนะฮะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง Max Motorhead Garage Pattaya นะครับวันนี้พบกับนิวนะฮะ Max Motorhead นะวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่เลย Harley Davidson Road Glide คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า story ยาวเหยียดมากเลยนะคันนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่า ครบรอบหนึ่งร้อยปี Harley นะครับครบรอบหนึ่งร้อยปี Harley เนี่ยมันจะมีประมาณสัก สามสี่ สีได้มั้งนะฮะเป็น two-tone ด้วยนะแล้วก็มีสีดำ two-tone เนี่ยเป็นบรอนซ์เทานะฮะแต่คันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะครับสังเกตได้ง่ายๆนี่ฮะ โลโก้เขาจะมีความเป็นพรีเมียมของเขาเลยนะฮะ Harley Davidson ที่ครบรอบหนึ่งร้อยปีเนี่ยก็คือปี สองพันสาม นะครับปี สองพันสาม เนี่ยได้สร้างรถเขาเรียกว่า Harley เขาจะทำทุกๆห้าปีออกมาเป็นตัวครบรอบนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่น่าจะประมาณปี เก้าสิบห้า นะครบรอบ เก้าสิบห้า ปีครบรอบหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยห้าปีหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสำหรับรุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกกันไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสีแดงนะที่เขาเรียกมีเริ่มมีการ run number เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคันนี้นะฮะครบรอบหนึ่งร้อยปียังไม่มีการ run number นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะฮะคันนี้มีความพิเศษอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เซตหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเรียกกันว่า Road Glide นะฮะหรือที่เราเรียกกันภาษาติดบ้านๆเลยหน้าปลาดุกนะครับหน้าปลาดุกเขาจะเป็นอย่างนี้ จะมีไฟหน้าคู่กันหนึ่งคู่นะครับสังเกตได้นะในตระกูล Glide ก็คือตระกูล Touring เนี่ยก็จะแบ่งเป็นประมาณหลักๆเลยอะสามหน้านะครับหน้าที่หนึ่งก็คือ Road King ก็จะเป็นแบบสไตล์ naked นะฮะก็จะเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็สไตล์ที่สองคือ Street Glide Street Glide เนี่ยหรือที่เขาเรียกกันว่าหน้าเกงในนะจะมี Batwing นะครับมันก็คือหน้ากาก Batwing นั่นแหละแล้วจะมีไฟหน้าดวงเดียวเวลาหันเวลาเลี้ยวหน้ากากก็จะหันตามแต่คันนี้นะครับ Road Glide จะมีเป็นไฟหน้าไฟคู่กันนะครับแล้วเวลาเลี้ยวเวลาหันนะ ก็จะไม่หันตามนะฮะ เห็นไหมฮะ ทำให้ เวลาขับขี่เนี่ย จะค่อนข้างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ถ้ามันจะแตกต่างกับพวกของ Street Glide ก็คือเวลาหันเนี่ยหน้าก็จะหันตามหมดเลยทั้งแผงวิทยุทั้งอะไรต่างๆนานาบางคนอาจจะมองว่ามันหนักนะแต่พอเวลาขี่แล้วผมบอกเลยว่าตระกูล Touring ขี่โคตรนุ่ม ทุกรุ่นเลยดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งมาแล้วนะครับเป็นชิวสั้นนะแล้วก็จะมีคาดคิ้วชิวหน้ามาแล้ว นะครับเป็นของแต่ง ครบรอบหนึ่งร้อยปีปีสองพันสาม Harley นะครับมาดูกันต่อเลยที่ถังน้ำมันและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะของตัวที่เขาเรียกกันว่าครบรอบหนึ่งร้อยปีนะ ผมจะบอกว่าขอนอกเรื่องหน่อยพวกสปริงเกอร์นะราคายังแปะล้านอยู่เลยสองพันสามเป็นรถราคาที่ยังคงหลักล้านและแข็งโป๊กไม่ลงแต่คันนี้นะ ราคาหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปมาดูกันครับ นี่ฮะเอกลักษณ์พิเศษของเขา เขาจะมีเป็นริบบิ้นแล้วฮะหรือที่ก็เรียกกันว่าสติกเกอร์ decal นะครับตัวนี้จะออกจากโรงงานเลยนะครับก็จะมี แถบด้านในความพิเศษของเขาก็คือจะมีเขียนตัวเล็กๆไว้ที่ไม่สามารถก๊อปปี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะด้านในเขาจะเขียนไว้ Harley Davidson ทั้งแถบเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือโลโก้ของเขาเขาจะมีความเป็นพรีเมียมของเขานะเขาจะเขียนไว้เลยนะฮะ Harley Davidson ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะหนึ่งร้อย ที เอช แล้วก็สองพันสามแล้วก็เป็นโลโก้สีทองนะครับนี่นะฮะคือเอกลักษณ์และเสน่ห์ของเขาเลยหนึ่งร้อยปีและอีกอย่างหนึ่งสเต็ปคลาสสิกของ Harley เลยท่อกรองกล่องนะฮะคันนี้มีมาให้ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศนะครับอันนี้เป็นกรองอากาศทรง Heavy Breather ของ Screaming Eagle นะครับซึ่ง Screaming Eagle เนี่ยเขาก็จะทำให้กับ Harley เป็นของแต่งคู่กันมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ทรง Heavy Breather นะครับตามด้วยคอท่อ Vance and Hines คอท่อตัวนี้เนี่ยจะเป็น Dual Dress ก็คือจะออกของใครของมันนะฮะบางคันก็จะเป็นแบบ เอ็กซ์ ไฟว์ นะแต่อันนี้ก็คือจะแยกเลยเป็น Dual นะครับสองออกสองแล้วเดี๋ยวมาดูที่ปลายต่อครับและตัวนี้นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าเป็นท่อสองออกสองนะ ตรงปลายนี้ก็จะเป็นท่อของ Vance and Hines เหมือนกันนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่า High Output นะฮะหรือบางคนเรียกแก้วเยติอันนี้ไม่ใช่เยตินะอันนี้ Vance and Hines High Output นะครับ ถ้าเป็นแก้วเยติก็จะเป็นสั้นๆหน่อยสำหรับตัวที่เขาลงแข่งเมื่อ อของ Black Jer นะฮะที่ผ่านมารายการที่เขาแข่งกันเอาฮาร์เลย์มาแข่งนะแต่ว่าตัวนี้นะฮะจะเป็นของ High Output นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมสเต็ปเดิมนะกับคันนี้ แฮนด์คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบหกนิ้วนะสิบหกนิ้วก็นั่งอยู่ประมาณนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็นั่งสบายเลยนะครับคันนี้ สำหรับ Harley Davidson Touring ปีนี้นะฮะในปี สองพันสาม ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ก็ตกประมาณ ยี่สิบสอง ปีเนาะใช่ป่ะ ยี่สิบสอง ปี ถือว่ายังใช้งานได้และก็ใช้ขี่เที่ยวขี่เดินทางได้แต่อย่างสำคัญเลยนะฮะรุ่นนี้นะวัยรุ่นอเมริกาก็ชอบไปทำเป็นขับสไตล์แล้วยกล้อกันนะใครที่สายวัยรุ่นนะครับเอาไปเก็บใหม่เลย clean ๆเก็บเบาๆสั้นๆเลยนะฮะ กับราคาที่ผมอยากจะขายให้แค่เพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเงินเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยสามารถที่จะซื้อ touring ขี่ได้แล้วนะครับสำหรับใครนะสายเล่นรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นชอบในความซิ่งนะ ตัวนี้ยังเป็นเฟรมเล็กนะครับ ค่อนข้างเบา น้ำหนักเบานะ เปลี่ยนล้อหน้า สิบเก้า นิ้ว ใส่แฮนด์ขับสไตล์ขึ้นมานะโอ้ยแจ๋ว บอกเลยโคตรหล่อนะครับ คันนี้นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจนะฮะ สามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง นะฮะ New Max Motorhead Garage Pattaya นะ หรือไม่ว่าจะเป็นการทักมาทางเพจนะครับ หรือตอนนี้มีช่อง ไอ จี ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ ID LINE หรือเบอร์โทรติดต่อได้ทุกทางนะครับ หรือแม้กระทั่งพี่ครับผมอยากได้รถแล้วแต่ผมอยากจะแต่งด้วยเลยอ่ะผมทำไงได้บ้าง คุยกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของงบประมาณของตัวรถและก็ของแต่งกันนะ ที่นี่ Max Motorhead Garage Pattaya นะครับ เรามี support ครบทุกอย่างนะฮะ เริ่มตั้งแต่ซื้อรถขายรถของแต่ง ซ่อม service ทำสีครบวงจรอยู่ที่นี่เลยนะครับ Max Motorhead Garage Pattaya ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง อย่าลืมนะครับ New สวัสดีครับ